เผยราคา Moto G เจ็ดสิบเอ็ด ห้า จี เวอร์ชันอินเดีย ราคาเริ่มที่ แปดพันสามร้อย บาท ใช้ชิป Snapdragon หกเก้าห้า พร้อมจอ OLED กล้องหลังเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่าทาง Motorola จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ อย่าง Moto G เจ็ดสิบเอ็ด ห้า จี ที่ประเทศอินเดียให้เห็นเร็วๆนี้ครับ ล่าสุดก็ได้มีราคาวางจำหน่ายของสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้ เผยออกมาก่อนงานเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยสมาร์ทโฟน Moto G เจ็ดสิบเอ็ด ห้า จี เวอร์ชันวางขายที่ประเทศอินเดีย จะเปิดราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ แปดพันสามร้อย บาท โดยคาดว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ OLED ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus รองรับการแสดงสีสันแบบ ดี ซี ไอ พี สาม ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon หกเก้าห้า ให้แรมมาที่ แปด กิก ที่สามารถเพิ่มแรมแบบเสมือนได้อีก สาม กิก ส่วนรอมให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ให้กล้องหลังเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และกล้อง macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล มีลำโพงเสียงแบบคู่ที่รองรับระบบเสียงแบบ Dolby Atmos มีสแกนลายนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่อง มีคุณสมบัติป้องกันน้ำ ไอ พี ห้าสิบสอง ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สามสิบ วัตต์อีกด้วยครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ